สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำอะไรกันรู้หรือเปล่าคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำอาหารที่เกี่ยวกับภาคเหนือนะคะ นั่นก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยวนั่นเอง งั้นเราไปดูวิธีทำแล้วก็ส่วนผสมกันเลยค่ะ ไปกันต่อ และนี่ก็คือส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมของเครื่องแกงนะคะ ก็จะมีกระเทียมหอมแดง รากผักชี พริกแห้ง เกลือ ถั่วเน่า แล้วก็กะปิค่ะ ต่อไปจะเป็นวัตถุดิบที่ใช้นะคะ ก็จะมีขนมจีน หมูสับ เลือดไก่ต้ม ตีนไก่ ซี่โครงไก่ มะเขือเทศส้ม ดอกงิ้วน้ำปลา และน้ำมันพืช และเครื่องปรุงต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะ จะมาดูวิธีการทำกันค่ะ เริ่มจากน้ำ 5 ลิตรนะคะ รอน้ำเดือดค่ะ ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนค่ะ แล้วก็ซี่โครงไก่ 1 ค่ะ ดอกงิ้ว 50 กรัมนะคะ น้ำเดือดแล้วก็ช้อนฟองออกให้หมดค่ะ ต่อไปจะเป็นของเครื่องแกงนะคะ ก็จะมีกระเทียม ตำให้ละเอียดนะคะ ตักออกให้เหลือ 2 ช้อนนะคะสำหรับทำเครื่องแกง ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชาค่ะ พริกแห้งนะคะ รากผักชีค่ะ หอมแดงค่ะ กะปิ 2 ช้อนนะคะ ตำให้ละเอียดนะคะ ให้เนื้อเข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วเน่าแบบแผ่นลงไปนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ ไว้ ใส่น้ำนิดหน่อยค่ะ อันนี้จะเป็นของส่วนการเจียวนะคะ ก็จะมีเจียวมันหมูนะคะ ผัดจนหอมเหลืองกรอบนะคะ ต่อไปใส่กระเทียมลงไปค่ะ ผัดให้หอมเหลืองกรอบเหมือนกันค่ะ พริกขี้หนูแห้งนะคะ ตักน้ำมันออกนิดหน่อยนะคะ ให้เหลือติดกระทะไว้นะคะ เพื่อเราจะได้ใส่พริกแกงลงไปนะคะ ที่เราตำไว้เมื่อกี้ ผัดให้หอมนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับนะคะ ใส่ซี่โครงหมูนะคะ ผัดให้พอสุกนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปใส่ลงในหม้อต้มนะคะ จากนั้นก็เคี่ยวจนกว่าจะสุก 2 ชั่วโมงค่ะ ต่อจากนี้จะเป็นวิธีการต้มตีนไก่แล้วก็เลือดไก่นะคะ เลือดไก่ค่ะ ลวกให้สุกนะคะ แล้วก็นำไปใส่ในหม้อขนมจีนน้ำเงี้ยวของเรานะคะ แล้วก็ใส่มะเขือส้มลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ รอจนทุกอย่างสุกก็ใส่เลือดลงไปนะคะ แล้วก็ปรุงตามที่เรารับประทานเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ ที่เราบอกทั้งส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำไว้ตอนหน้าคลิปแล้วนะคะค่ะเหตุผลที่แนะนำเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ ก็คืออยากให้คนไทยส่วนใหญ่นะคะ ได้รับประทานขนมจีนน้ำเงี้ยวที่มีรสชาติกลมกล่อมเข้มข้นหอมหวานนะคะ ที่ทำมาจากถั่วเน่านะคะ แล้วก็ดอกงิ้วนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง อยากให้ทุกคนได้ลอง เพราะว่าปกติส่วนใหญ่แล้วจะไม่นิยมรับประทานกันนะคะ ปกติจะนิยมทานจำพวกน้ำยากะทิ แกงเขียวหวาน น้ำยาป่า แค่นี้ก็อยากให้ทุกคนได้ลองกันเยอะๆนะคะ ที่มาที่ไปของคลิปนะคะก็คือ 1. หาข้อมูลนะคะ 2. รวบรวมข้อมูลแล้วก็หาสูตรหาวิธีการทำค่ะ 3. นำมาเรียบเรียงนะคะว่าจะขึ้นต้นอันไหนก่อนนะคะ 4. นำมาใส่เสียงแล้วก็ตรวจสอบนะคะว่ามีความถูกต้องอะไรหรือเปล่า 5 แล้วก็อัพลง YouTube ค่ะ